สบายดี สวัสดีครับ สองฝั่งไทยลาวเด้อพี่น้องเด้อ มาพบกับช่องบ่าวหล้าอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มามีเรื่องมาเว้ากับพี่น้องอีก คุยกับพี่น้องอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เรื่องกำลังเป็นดราม่าอยู่ช่วงนี้เนาะ ก็คือมีสาวไฮโซของประเทศลาวท่านหนึ่งเนาะ ที่ขับรถเข้ามาจากฝั่งไทย เอ้ย ฝั่งลาว เข้ามาเที่ยวท่องเที่ยวหรือว่าไปซื้อของอิหยังนี่แหละเนาะ ก็เลยเพิ่นน่ะไปกินขนมหรือว่ากินน้ำอิหยังอย่าง ไปถิ่มขี้เหงื่อ ถิ่มขยะ ลง ณ พื้นที่นั่นเนาะ มันก็เลยเป็นเรื่องดราม่าขึ้นมาว่า ขนาดชาวต่างชาติเนาะ ต่างชาติ ฝรั่งเนาะ ฝรั่งนี่เขาเห็นแล้ว เขาก็ลงมาตักเตือน มาบอกให้เก็บขยะนั้นขึ้นไปเนาะ อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ในประเทศไทยเด้อพี่น้อง สดๆ ร้อนๆ ร้อนๆ เมื่อวานซืนนี่เนาะ ข้อยก็เห็นข่าวที่ตามโซเชียลเนาะ เต็มอยู่ ก็คือคนที่ถ่ายคลิปเขาก็บอกว่าสาวลาวไร้มารยาท ทิ้งขยะมั่วซั่ว เขาเขียนประจานอย่างนี้เลยนะครับ เป็นจั่งใดล่ะบาดนี้พี่น้อง อายบ่ อายทั้งประเทศบ่บัดนี้ คุณทำอย่างนี้กับประเทศไทย มาทำในประเทศไทยไม่ได้นะครับ ทำนิสัยอย่างนี้ไม่ได้ คนไทยเขาไม่ชอบนะครับ คุณนี่เป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศลาวมากเลยนะ อาย อายทั้งประเทศเลยทีนี้ โอ้โห เรื่องอย่างนี้ก็ไม่น่าจะทำนะครับ คือผมเข้ามา ผมก็อยู่ไทยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ไทย ผมทำงานประเทศไทย ผมก็เข้ามา ผมต้องรีเซ็ตมารยาท รีเซ็ตเข้ากับสังคมใหม่นะครับ คนลาวทุกคนต้องฝากเตือนอย่างนี้นะครับ ต้องฝากเตือนเนาะพี่น้องเนาะ คนลาวเฮาที่เข้ามาประเทศไทยเนี่ย หนึ่ง เรื่องขยะเนี่ยสำคัญพี่น้อง อยู่ประเทศไทยเนี่ยเขาจะมีไปตามสาธารณะ ไปตามห้างต่างๆ นี่ เขาเจ้าจะมีถังขยะไว้ให้เลยเนาะ ไว้ให้เลย บ่ให้ถิ่มชะชายจั่งซี้ มีขยะแห้ง ขยะเปียก แล้วก็พลาสติก ขวดพลาสติก แยกเป็นสามช่องเลยเนาะ สามช่องไว้เลย ให้เฮานี่เลือกถิ่มได้ตามอัธยาศัยเลยเนาะ อันนี้คือประเทศไทยเขาจะจัดระเบียบเรื่องการถิ่มขยะ อันนี้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ อยากจะฝากเตือนคนลาวที่เข้ามาทางฝั่งไทยนี่ก็บ่อยากให้เฮ็ดนิสัยจั่งซี้พี่น้อง เพราะว่ามันสิบ่งบอกถึงนิสัยของเรา มันขายขี้หน้าประเทศลาวเรา อันนี้คือบ่าวหล้าก็อยากจะฝากเตือนคนลาวนำกันเนาะ ก็ให้มีมารยาทในการถิ่มขยะ ในการไปตามที่สาธารณะต่างๆ เนาะ อันนี้มันเป็นข่าวโด่งดังมา เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ อับอายขายขี้หน้าบ่บัดนี้ ฮะ ขายขี้หน้าไหมครับ อายไหม ที่คนไทยเขาถ่ายคลิปวิจารณ์เนี่ย ที่จริงข้อยก็บ่อยากเฮ็ดคลิปวิจารณ์คนลาวนำกันดอกพี่น้อง อันนี้คือเฮ็ดคลิปฝากเตือนเนาะ ฝากเตือนคนลาวทุกคนที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ย ให้มีมารยาทในการถิ่มขยะถิ่มขี้เหงื่อเนาะ ฝากเตือนหลายๆ คน เพราะว่าประเทศไทยเขาสิบ่เฮ็ดจั่งซี้เนาะ เขาถิ่มขยะเป็นที่เป็นที่ไป ประมาณนี้เนาะ ผมก็เห็นข่าวว่อนตามโซเชียลเป็นไวรัลเลยพี่น้อง สาวลาวโดนดราม่า สาวลาวโดนฝรั่งสั่งสอนเรื่องมารยาททิ้งขยะไม่เป็นที่ เห็นทุกหม่องทุกบ่อนเลย ไลฟ์สด เอ้ย บ่แม่น ตามคลิปโซเชียลเนาะพี่น้องเนาะ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าเจ้าอยู่ประเทศลาว เจ้าจะเฮ็ดได้เนาะ ถิ่มขี้เหงื่อ ถิ่มขยะตามพื้นที่ต่างๆ เห็นทั่วไปเนาะ ประเทศลาวเรา แต่มาประเทศไทยนี่ทำไม่ได้นะครับ ทำไม่ได้เลย อย่างนี้ทำไม่ได้เลยเด็ดขาด ก็คือตามที่ข้อยเห็นเนาะ ข้อยก็อยู่ลาวคือกันเนาะ มีงานบุญ งานช่วงเรือ แข่งเรืออย่างเงี้ย บุญงานใหญ่ๆ นี่ครับ ที่ประเทศลาวนะ เขาจะทิ้งขยะเกลื่อนหมดเลยนะครับ ถามว่าทิ้งให้ใครเก็บ อันนี้เขาไม่เก็บเป็นที่เป็นที่นะครับ เขาเก็บรอให้จบงานแล้วเขาเก็บทีเดียว อย่างนี้ครับ แล้วขยะที่เขาทิ้งลงไปนั่นน่ะ มันก็มีลมพัดอะไรปลิวว่อนไปไหนต่อไหนไม่รู้แล้ว ทีนี้ก็ตามเก็บวุ่นเลยเนี่ย อันนี้ก็เห็นภาพประจำจากประเทศลาวนะครับ จากประเทศลาวเฮาเนี่ย ก็อยากให้ประเทศลาวเฮานี่เฮ็ดกฎหมายออกมาให้ทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางเนาะพี่น้องเนาะ มันจะได้สะอาดเป็นหน้าใบหน้าใบตาของประเทศเฮา ของประเทศลาว ให้เอาแบบอย่างที่สากลเขาทำกันนะครับ เนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเนาะฝากเตือน นิสัยคนลาวที่ เฮ็ดอยู่ประเทศลาวเนี่ยข้ามมาฝั่งไทยนี่ก็อย่าเฮ็ดจั่งซี้เด้อพี่น้องเนาะเพราะว่า มันสิเสื่อมเสียประเทศเรา เสื่อมเสียประเทศลาวเราเนาะก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากนำกัน คลิปนี้ก็มาประมาณนี้เด้อพี่น้องมาอัปเดตเรื่องราวสองฝั่งไทยลาวเราเนาะ ก็วันนี้ก็ พูดคุยกันพอแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะ สำบายดีสวัสดีครับ